เอ่ออย่าหาว่าแช่งอ่ะ
อืม
เกิดพรรคก้าวไกลเขาโดนยุบ
อืม ไม่เกี่ยวกับสนามสวเลย พรรคก้าวไกลไม่ว่าจะโดนยุบ ในช่วงนี้ หรือไม่ก็ตามไม่เกี่ยวอะไรกับสวเลยครับ
เอาคุณจะได้คนที่ถูกตัดสิทธิ์มาช่วยคุณนะ
คนละ มีเหตุผล
ไม่ผม เอากระแสมาเลย
เออ เออนี่
เกิดยุบก่อน
อันนี้มุมใหม่ผมไม่เคยคิดมุมนี้
เขาบอกหลังสงกรานต์นะ
อืมค่ะ
เกิดยุบตุ้ม ถูกตัดสิทธิ์กรรมการบริหาร พิธาชัยธวัฒน์มาช่วยคุณเลย
เออมีเหตุผล เป็นมุมมองใหม่
ไม่หาว่าผมแช่งเหรอ
อะไรนะ อันนี้ผมก็เออไม่รู้เนาะแต่ว่า แต่ว่าคนละสนามกัน พรรคก้าวไกล
ไม่หมายถึงออกมารณรงค์
แต่อันนั้นใช่
กับการที่จะทำให้เกิดหนึ่งครอบครัวหนึ่ง
ผมเชื่อว่า ผม
ลงผู้สมัคร
ผม ไม่ได้คุยกับคุณชัยธวัฒน์นะครับไม่ได้คุยกับคุณพิธานะครับแต่ถ้าเกิดว่า พรรคถูกยุบก็มีโอกาสที่ทั้งสองท่านจะมาช่วยรณรงค์อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ไม่ได้พูดคุยกันมาก่อนเพิ่งได้ยินวันนี้ทฤษฎีนี้วันแรกเลยครับที่นี่เลย
ไม่คิด
<laughs> โดยพี่ยุทธ
เผื่อเขารู้เขาอาจจะยังไม่ยุบก็ได้
เออเออ
เพราะถ้ายุบเร็วมันเขาเชื่อกันว่ามีกระแสไง
เออเออ
อันนี้เราไม่รู้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เออเมื่อวานนี้ไอ้คุณนอนดึกไหมคุณธนาธร
เมื่อวานนี้น่าจะเที่ยงคืนมั้งฮะ
อ๋อไม่ได้ฟังคุณพิธาใช่ไหม
อะไรนะโอ้โห
ถูกไหมคะตีสอง ค่ะ
ที่เขาเหมือนลาเลยนะ
ก็ต้องมาออกรายการเนี่ยกลัวมาสาย
เหมือนเขาลาเลยนะ
หวังว่าจะไม่
อืม
หวังว่าจะไม่
ก็คุณเคยบอกมันเหรอช่างมัน
ใช่ เรา ผมเชื่อว่าเราเตรียมใจพร้อมรับมือกับสถานการณ์ไว้
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ดีกว่า แต่ถ้าต้องเป็นอย่างนั้น ก็พร้อม
อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องพร้อมก็พร้อมนะครับพวกเรา
ใช่ไหม อืม
พวกเราทุกคนใน ที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วรอบหนึ่งก็คือรอบอนาคตใหม่
อืม ครับ
นะแล้วเราก็มีการคุยกันให้กำลังจิตให้กำลังใจกัน
อืม อืม
สนับสนุนซึ่งกันและกันผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจดีว่า ว่า มันมีความกดดันหนักขนาดไหนนะครับแล้วก็
อืม
พร้อมที่จะรับกับภาระพร้อมที่จะรับกับความกดดันต่างๆเหล่านี้
อืม
ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นกรรมการบริหารที่อยู่ข้างในทั้งหมดคุณปลัดติ๋งคุณอภิชาติคุณพิธานะครับคุณชัยธวัฒน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเบญจาที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าทุกคนหนักแน่นพอ ผมไม่คิดว่าทุกคนจะท้อถอยกับเรื่องการยุบพรรคเท่านี้
มัน
นี่คุณจุ้ยเนี่ยถูกยุบพรรคถูกตัดสิทธิ์ไปก็ยังนั่งอยู่นู่นเลยฮะยังทำงานกับพวกเราอย่างแข็งขันตลอดเวลา
อ๋อเหรอฮะข้างหลังโน่นใช่ไหม
เออใช่นะฮะ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย กรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ก็ยัง
แต่เขานิ่งขึ้นนะถ้าเทียบกับตอนยุบอนาคตใหม่
โอ้ก็ผ่านมาสองรอบแล้ว มีประสบการณ์ก็รอบเดียวแต่นี่คือรอบสองกำลังเผชิญหน้ารอบสองมันมีประสบการณ์แล้ว
รอบเดียว เออดูเขานิ่งขึ้นนะ
อืม ก็
เออ
ผมชื่นชมนะครับชื่นชมคุณพิธานะครับเมื่อคืนไม่ได้ดูแต่ไม่ว่าเมื่อเช้ามีโอกาสดูไอ้ตอนนั่งในรถมาก็มีโอกาสสโครลดูไฮไลท์นะครับผมคิดว่า
อืม
เอ่อคุณพิ ผมไม่อยากจะใช้คำว่า สั่งเสียเนาะ ไม่อยากจะใช้คำนั้นก็ยังอยากเห็นเขามีบทบาทในสภาต่อไป
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า เป็นไปตามข่าว
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกยุบในเดือนพฤษภาคม
อืม
ซึ่งแน่นอน ว่าเราไม่เห็นด้วยและเราก็ยังอยากให้ ใน ภาพของการเมืองไทยยังมีพรรคก้าวไกลอยู่
อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ามันต้องเป็นอย่างนั้นพร้อมก็พร้อมก็พร้อมเดินหน้าต่อ
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าคณะก้าวหน้าก็มีบุคลากรเยอะขึ้น ก็ดี
อืม เพิ่มคณะก้าวหน้าชุดสอง ถูกไหมฮะส่วนพรรคใหม่จะอะไรยังไงก็รอดูกันก็แล้วกัน
ครับ ครับ